สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของท่านที่เกิดทั้ง 7 วันเลยนะคะ แล้วก็ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะเจ้าภาพนะคะก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ พยากรณ์ดวงนะคะ วันที่พยากรณ์เนี่ยก็คือวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ปี 2564 นั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้เลยละกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดูเหมือนกับแบบว่าดวงช่วงนี้ค่ะ มันสวิงสวิงเนาะนะคะ มีความรู้สึกแบบดวงมันสวิงอะค่ะดวงมันแบบสลับไปสลับมาเนาะเหมือนกับแบบจะพ้นแล้วอะเหมือนกับจะพ้นกับเรื่องเครียดๆนะคะ จะพ้นจากเคราะห์นู่นนั่นนี่แล้วอะแต่ก็เหมือนกับเอ๊ะเหมือนจะกลับไปแบบมีโอกาสที่จะมีเรื่องทำให้เครียดทำให้ปวดหัวมีโอกาสที่จะ มีดวงเคราะห์อยู่คือแบบมันยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็คงต้องบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็เป็นธรรมดานั่นแหละนะคะไม่ว่าใครจะคืออันนี้นะคะต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะแบบ general reading นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงแบบภาพรวมองค์รวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะเนื่องจากว่าแม่หมอก็เอามาโพสต์เอามาอัดคลิปนะคะให้ฟรีนะคะไม่ได้ คิดเงินแต่อย่างใดนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะดูชมนะคะเพื่อเป็น guideline นะคะเพื่อ เป็นเข็มทิศนะคะเป็น guideline นะคะประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะคะเนาะก็อย่างที่บอกไปค่ะดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็เหมือนกับบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะพ้นเคราะห์ละพ้นแบบเรื่องร้ายๆนะคะแต่บางท่านเนี่ยก็เหมือนกับแบบเอ๊ะเหมือนมันแบบ3วันดี4วันไข้นี่ออกไหมคะเนาะเหมือนแบบ กำลังปีนขึ้นไปสู่แบบยอดเขาแล้วอ่ะกำลังจะคว้าเส้นชัยละหรือกำลังจะคว้าธงแห่งชัยชนะแบบฉันจะรอดพ้นแล้วอ่ะเอ้าอยู่ดีแบบลื่นไถลลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นบางท่านนะคะดวงเนี่ยเป็นบางท่านด้วยนะคะแล้วก็คงที่จะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงมีแต่เรื่องเนาะมีอุปสรรคนู่นนั่นนี่นะคะดวงค่อนข้างที่จะหักเห พอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะคุณก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพก็จะแบบปวดท้องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะภูมิแพ้มีเสมหะเจ็บคอนะคะตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบเจ็บคอเนาะระคายเคืองคอ ระคายเคืองคอนะคะกลืนน้ำลายแล้วมันแบบเจ็บๆที่คออะไรประมาณแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการเงินเนี่ยรายจ่ายเยอะมากเลยนะคะทำอะไรก็อาจจะแบบมีอุปสรรคให้คิดมากนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยดวงชะตาก็ใกล้ที่จะเบาบางลงบ้างแล้วสำหรับเรื่องของเคราะห์กรรมต่างๆนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะไม่ได้หมายความว่าจะเบาเรื่องเคราะห์ได้ซะทุกคนนะคะเป็นบางท่านเท่านั้นนะคะเพียงแต่แบบเอ๊ะจะพ้นแล้วหรอแม่หมอเลยคะอาจารย์จะพ้นแล้วหรอคะนะคะเป็นบางท่านค่ะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะพ้นซะเลยทีเดียวแค่บอกว่าใกล้นะคะสัปดาห์นี้ยังคงแบบใกล้อยู่ใกล้ที่จะพ้นอะแต่มันยังไม่หลุดซะทีเดียวนะคะเนาะยังไม่หลุดซะทีเดียวนะคะแล้วก็คนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็บอกว่าคุณอาจจะมีในช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนที่จะใช้เงินก้อนใหญ่นะคะอาจจะมีในเรื่องของการคิดเรื่องที่จะเอาไปลงทุนนะคะมีแนวคิดที่จะกู้เงินค่ะนะคะที่จะกู้เงินนะคะเอากู้ไปทำอะไรไปซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถซ่อมรถซื้อรถประมาณนี้นะคะหรืออาจจะคิดเกี่ยวกับในเส้นสมองของคุณเนี่ยค่ะมีในเรื่องของการแบบอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆมีพลังงานมี power ขึ้นมาในช่วงนี้นะคะอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำงานใหม่อยากจะริเริ่มมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นู่นนั่นนี่ขึ้นมานะคะมี energy นะคะที่จะแบบอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะหาอะไรใหม่ๆทำลดน้ำหนักใหม่ปรับปรุงดูแลตัวเองใหม่ๆอีกสักครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะก็ นะคะคือมีความรู้สึกแบบความรู้สึกของคุณที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคือมีความรู้สึกแบบว่าอยากที่จะทำอะไรที่แบบมันเปลี่ยนไปจากเดิมอะนะคะเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะหรือแบบที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะคนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ energy เกี่ยวกับพลังงานด้านความรู้สึกนะคะหรือด้านอารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะมีหงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเนาะแต่อยากจะบอกว่าหลังจากนี้ไปนะคะคนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็จะแบบค่อยๆดีขึ้นนะเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์นะคะคุณจะใช้ชีวิตแบบ slow life มากขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดนะคะคุณจะมีในเรื่องของการคิดที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสติมาก่อนเลยมีสติมากขึ้นนะคะรอบคอบมากขึ้นนะคะก็ลองสังเกตดูตัวเองได้เลยนะคะหลังจากวันนี้หลังจากนี้ไปประมาณช่วงสัปดาห์นี้นะคะคนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแบบอารมณ์ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะก็จะเป็นประมาณแบบฟาดงวงฟาดงาได้เลยนะฉุนเฉียวง่ายเดี๋ยวหงุดหงิดนู่นนั่นนี่คือแบบสัพเพเหระมันเข้ามามันมีพลังงานตรงนี้เข้ามานะคะเนาะแต่พอพ้นแล้วอะค่ะหรือว่าหลังจากนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะจะเบาบางลงเกี่ยวกับพลังงาน energy นะคะพลังงานเกี่ยวกับด้านความรู้สึกอารมณ์ ในตัวของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็เหมือนมีความรู้สึกแบบ ยังไงดีอะคือมันเจอมาเยอะอะค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะมันเจอมาเยอะมันเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามามันมาปะทะมันเลยทำให้เราแบบมีความรู้สึกแบบ กูปลงแล้วประมาณนี้หรือเปล่านะคะชีวิตมันเจอมาเยอะอะประมาณเนี้ยนะคะก็เลยมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันท้อนะแต่มันถอยไม่ได้อะคนวันอาทิตย์อะนะคะมันยังไงมันก็ต้องแบบเดินหน้าแล้วก็ต้องสู้ต่อไปอะค่ะเหมือนกับสุดท้ายแล้วอะเหตุการณ์มันบังคับอะค่ะให้เราต้องเดินหน้าต่อไปประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนาะก็เลยกลายเป็นว่าแบบมีความรู้สึกแบบมันแกร่งขึ้นมามันสเตรงขึ้นมาเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเนี่ยก็จะเริ่มปรับมาดีขึ้นนะคะเริ่มมองเห็นแววเกี่ยวกับในเรื่องของการเสี่ยงนะแต่ว่า แม่หมอยังคงเตือนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ายังคงต้องเตือนว่าอย่าซื้อเยอะนะดวงก็กำลังมานะคะเขากำลังเริ่มปรับเกี่ยวกับในเรื่องของดวงโชคลาภเนี่ยนะคะกำลังเริ่มปรับเนาะยังไม่ได้ว่าแบบโอ้โหมาแบบปังปุริเย่ซะขนาดนั้นนะคะเนาะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะก็ต้องระวังนิดนึงนะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะระวังท้องไส้แปรปรวนนะคะลำไส้เนี่ยมีปัญหาเนาะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านๆมามันเกิดความเครียดเนาะนู่นนั่นนี่มันปะทะมันเลยมีความรู้สึกแบบอยากจะกินอะไรแซ่บๆซีดๆนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของอาหารรสจัดแล้วก็กินไม่เป็นเวลาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอาการเจ็บคอนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของโรคเก่าๆโรคเดิมๆเนี่ยอาจจะกลับมาได้ในช่วงนี้นะคะ